สวัสดีครับ สวัสดีเอท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมมีกระบะตีเทิร์นเข้าใหม่ครับ กระบะแคปราคาหลักหมื่น ราคาประมาณมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับนะ เป็นกระบะตีเทิร์นเข้าใหม่ครับ นั่นก็คือเจ้า Mitsubishi L200 ไซโคลนนะ เป็นปี 2539 ครับ หรือปี 1996 ครับโฉมนี้จะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนเป็นมิตซูสตราด้านะ บอกแล้วว่าโฉมนี้ L200 นี่คือเป็นตำนานมากเลยของมิตซูนะตัวตึงยุค 90 ต้องเคยขับทุกคนนะบอกว่าตัวตึงทรงยังหล่อนะคันนี้จะส่งล้อมาให้นะครับ เป็นรถตีเทิร์นนะครับผมนะ ราคาก็หลักหมื่น ราคามอเตอร์ไซค์นะให้ดูครับด้านหน้า เนี่ยบอกเลยว่าจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนมาแล้วนะนี่ครับไปดูทรงด้านหน้าครับผมนี่ ทรงด้านหน้ายังสวยๆหล่อๆนะนี่ครับพร้อมจะทรงล้อมาให้นะคันนี้บอกเลยว่าดูคลาสสิกคลาสสิกมากเลยนะ Mitsubishi L200 ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ L200 ไซโคลนนะให้ดูครับยังหล่อๆเหมือนเดิม เนี่ยโฉมนี้เนี่ยเกือบ30กว่าปีแล้วอ่ะ30 ปีได้ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคันนี้จะส่งล้อมาให้ล้อแม็กมาให้นะคันนี้บอกเลยว่าเครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power นะรถเพิ่งได้เข้ามาเลยนะเนี่ยให้ดูครับ เนี่ยสีแดงนะแดงออกเลือดหมูหน่อยนะเป็น signature ของ L200 เลยนะให้ดูครับคันนี้นี่ได้ล้อแม็กจะส่งล้อมาให้สไตล์ยุค 90 นะไม่ได้ยุค 90 หรอกสไตล์ปัจจุบันนี่แหละแต่แบบ คือมันเข้ากับรถมากนะคันนี้ล้อแม็กคือหล่อๆนะให้ดูครับเรื่องของภาษีตัวรถนะภาษีมันขาดต่อ2 ปีแล้วนะต่อให้ฟรีไปเลยครับปี 68นะนี่ครับ ใช้ปีซื้อปีนี้ต่อภาษีปีหน้าเลยครับดูครับภาษีปี 68 5 มกราใช้งานได้แบบยาวๆไปเลยนะคันนี้บอกเลยว่าหากระบะแคบไว้ เข้าไร่เข้าสวนแกวัวแกควายคนอ้อยคนมันนะทำการเกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าขับเดินทางไกลเนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ราคาย่อมเยามากเลยครับได้ L200 ด้วยครับให้ดูทรงครับเนี่ย ทรงยังหล่อนะครับเนี่ยเป็นครั้งแรกของผมเลยที่รีวิว Mitsubishi L200 ไซโคลน Aero Body ตัวนี้เอานะนี่ครับให้ดู เนี่ยทรงหล่อๆนะวัยรุ่น 90 เนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคันตัวเนี้ยเป็นตัวตึงนะตัวตึงเลยนะหล่อๆนะโชว์นี้จะเป็นโฉมแคปเล็กนะถ้าได้แคปใหญ่ต้องเป็นเล่นสตาร์ด้าขึ้นไปนะมิตซูสตราด้าจะได้แคปใหญ่นะ เดี๋ยวดูภายในเนี่ย ภายในก็ประมาณนี้เลยนะนี่ครับแถมมีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะให้ดูครับนี่ ภายในเบาะก็เป็นเบาะหุ้มหนังมาให้นะก็ถือว่าสวยใช้ได้นะคอนโซลอะไรพวกนี้สวยนะครับเนี่ย คอนโซลอะไรพวกนี้สวยได้จอมาให้ด้วยนะเนี่ยแคปด้านหลังไม่มีเบาะนั่งนะเจ้าของตีเอาเลยเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับนะภายในแคปให้ดูกันประมาณนี้นะครับแต่บอกแล้วว่ารถโครงสร้างเขาโครงเขาเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยคือตะเข็บเม็ดอาร์อย่างเดิมนะเห็นไหมครับ เขาโครงรถเขายังคงเดิมเนี่ยรถคันนี้บอกเลยว่าสวยๆเดิมๆแล้วนะ สีบอกเลยว่าสีสวยใช้งานได้แต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะมีแตกผุตรงนี้บ้างนะสีแตกสีผุบ้างตามกาลเวลานะขายตามสภาพนะนี่ครับให้ดูครับพื้นกระบะบอกเลยว่าสภาพเนี่ย 80% ได้เลยนะอาจจะมีที่มันผุตรงนี้เล็กน้อยนะเนี่ย ผุตรงนี้ตามขอบพวกเนี่ยเล็กน้อยนะเนี่ยเล็กน้อยนะครับแต่บอกเลยว่าโดยรวมเนี่ยพื้นกระบะคือ ยังแน่นนะบอกเลยว่าใครไปเข้าไร่เข้าสวนบรรทุกเนี่ยคือจะชอบมากมิตซูนี่ข้อดีคือมันแรงแรงนะ แรงโคตรๆเลยนะครับผมนะนี่ครับ เนี่ยเห็นไหมครับแชสซี body สวยนะครับเนี่ย แชสซี body สวยได้ล้อแม็กจะทรงล้อมาให้แล้วนะนี่ครับ คุณนะนครพนมดีเซลวัดสั้นพันวะ <laughs> เนี่ยให้ดูครับรถทรงนี้ เห็นไหมครับทรงด้านหลังก็โลโลนะเนี่ย คือเอาไปเข้าไร่เข้าสวนเอาไปเมืองไปนากระบอกไอ้ไผ่ครับนี่บอกแล้วว่าโลโลนะทรงยังโลไม่ตกยุคนะครับผมนี่บ่ตกยุคครับคันนี้นี่ให้ดูครับนี่ ท้ายก็ทรงสวยทรงดีนะหารถกระบะราคาหลักหมื่นราคามอเตอร์ไซค์ย่อมเยาย่อมเยาต้องคันนี้เลยนะนี่ครับ พื้นกระบะก็ประมาณนี้นะเป็นรถตี turn เข้ามานะลูกค้าเพิ่งมา turn เอารถไปล่าสุดเอามา turn เอารีโว4ประตูไปนะแต่บอกเราพื้นกระบะเนี่ยพื้นกระบะนี่คือแบบแข็งแกร่งมากนะคือพร้อมใช้งานมากเลย ให้ดูมุมนี้กันบ้างครับผม เนี่ยมุมนี้ก็ยังสวยๆแจ่มๆนะนี่มุมนี้ก็ยังสวยๆแจ่มๆเลยนะบอกเลยว่าเขาไปเข้าแรกเข้าสวนเนี่ย ก็โลนะครับนะคือส่วนตัว เป็นคนชอบมิตซู L200 ไซโคนเนี่ยมากกว่าสตาร์ด้าอีกเพราะตัวสตาร์ด้าทรงมันจะแบบมันจะหล่ออีกแบบหนึ่งแต่ L200 มันจะหล่อแบบ เขาจะเรียกว่ามันหล่อแบบมีมนต์ขลังอ่ะแบบสไตล์ยุค90อ่ะคือออกไปไหนมันก็แต่งมันก็ดูหล่อนะ เดี๋ยวให้ดูครับ สีตรงนี้อาจจะมีแตกบ้างนะครับผมนะให้ดูตามสภาพเลยตามสภาพนะแต่บอกแล้วว่ายางเนี่ยยางดีนะเอายางลึกหนาให้ดูครับแชสซี body สวยนะครับ เนี่ยคัสซีมีดามอันนี้หมายเลขแชสซีอยู่ครบเนี่ย หมายเลขแชสซีอยู่นะครับ นี่ครับคันทรงคันซีสวยนะครับไม่มีดามตัดต่อจะแต่งคันซีเลยครับนี่ครับ รถสีสวยสีอาจจะแตกตรงนี้หน่อย เนี่ยนะครับผมนะเนี่ยมาได้ที่เครื่องแล้วก็สภาพสีสันนี่แหละที่มันสวยนะ นะครับนี่ให้ดูภายใน ฝั่งขับนะ ก็ถือว่าโอเคนะนี่ถือว่าโอเคงามๆแจ่มๆเลยถือว่า พอบึงได้ครับผมพอบึงได้ครับภาษาบ้านผมก็ได้ <laughs> นี่ครับ นี่ พวงมาลัยนี่อย่างหล่อเลยนี่ รถมิตซูพวงมาลัยอีซูซุว่าสั้นมันวะพวงมาลัยบิสังครับพ่อพี่น้อง โล่ครับนี่ <laughs> เนี่ยสไตล์ยุคแต่งเขาจะแต่งแบบนี้นะเดี๋ยวพาสตาร์ทรถยนต์กันบ้างครับรถยนต์เป็นยังไงนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเผาหัวกันแป๊บนึงครับ สักหน่อยครับผมสักหน่อยสักหน่อย โอเคนี่ครับโอ้โห บอกแล้วว่าเครื่องฟิตสตาร์ทง่ายมากเลยครับโอ้โห นี่ครับ เครื่องฟิตเครื่องดีนะครับผมนะเดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดู เฮ้ย บอกแล้วว่าคันนี้ signature ที่เครื่องนะและที่สำคัญครับ คันนี้ แอร์เย็นเพลงเพราะโอ้โห คุณดูสิครับราคาแค่เนี้ยราคาเนี่ยหลักหมื่น ราคามอเตอร์ไซค์เนี่ยแอร์เย็นนะครับเนี่ยโอ้โหให้ดูครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะกล้าการันตีแล้วแอร์เย็นเนี่ย เย็นจริงนะครับเย็นจริงเนี่ย เย็นจริงเย็นจริงๆเลยนะคันนี้ได้เป็นจอมีจอไม้ไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะเนี่ยมีหน้าจอแบบสไตล์90มาให้แบบนาฬิกาบอกอะไรพวกเนี้ย คันนี้บอกเลยว่าคอนโซลอะไรพวกนี้ดูคลาสสิกคลาสสิกเรโทรดีนะผมชอบมิซู L200 ตรงเนี้ยแล้วก็คันนี้นะ เบรกมือใช้งานได้แต่ต้องดึงให้สุดนะ เนี่ยดึงให้สุดชีวิตเลยเนี่ยถ้าดึงสุดชีวิตนี่ใช้งานได้คลัตช์เนี่ย บอกเลยว่าคลัตช์เหยียบดีมากเลยนะคลัตช์เหยียบดีเหยียบนุ่มเหยียบม่อนไม่มีเสียงอี้เสียงอะเลยแต่คันนี้บอกเลยว่า เบรกเนี่ยอาจจะลึกหน่อยแต่เบรกหน้าทิ่มเลยนะบอกเลยเบรกหน้าทิ่มเลยเลื่อนไม้ ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีอะไรเสียนะครับนะเนี่ยก็มีจะอาจจะเสียบ้างเล็กน้อยนะแต่บอกเลยว่าความเร็วแล้วก็รอบใช้งานได้ปกตินะไมล์ที่ เท่าไหร่530,000ก็ตามกาลเวลานะให้ดูกับการเข้าเกียร์คันนี้บอกเลยว่า เรื่องเกียร์เรื่องกงเรื่องเกียร์เนี่ยไม่ต้องมีปัญหานะเครื่อง เกียร์นี่เข้าดีเข้าดีครับขับม่วนเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่เลยนะขับเข้าม่วนมากนะเนี่ย บอกเลยว่าจะทดสอบคันนี้มากครับนะเดี๋ยวพาดู signature คันนี้กันบ้างครับอยู่ที่ห้องเครื่องกันบ้างครับผมนะครับนะให้ดูขนาดเครื่องยนต์กันบ้างครับผมบอกเลยว่าคันนี้ signature ที่เครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะดีเซลแบบปั๊มสายนะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของมิตซูมากเลยครับเนี่ยคือทนทานอึดทึดทนนะบอกเลยว่าวัยรุ่นยุค 90 เนี่ยเขาจะรู้จักกันดีว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ทนทานนะเดี๋ยวเรียกเครื่องให้ดูครับ ปั๊มสายนะบอกเลยว่าเสียงเครื่องเนี่ย เพราะมากเลยเนี่ย ไม่ได้สังเกตมิตซูว่าเครื่องดีไม่ดีเนี่ยคล้ายๆเป็นโตโยต้ามาเจ๊กมาดูเสียงครับแบบนี้เนี่ย ถ้าเสียงแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเครื่องฟิตเครื่องดีนะนี่ครับ พวงมาลัย power นะคันนี้พวงมาลัย power เดิมแท้จากโรงงานเลยให้ดูครับคานต่างๆยังคงเดิมนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยซุ้มซอกคานต่างๆเนี่ยสีเดิมเลยเนี่ย เดิมเลยนะครับเนี่ย ถือว่ารถคันนี้สภาพโดยรวมคือเดิมนะ สภาพสวยๆเลยนะนี่ครับ นี่ครับเครื่องฟิตเครื่องไม่รวมนะ ถือว่าเครื่องโอเคอยู่นะนี่ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าเครื่องฟิตเครื่องแน่นเครื่องโอเคเลยนะครับนะกับราคานี้นะได้เครื่องฟิตเครื่องดี เนี่ยอ่ะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขอเปิดราคาเลยนะ คันนี้นะครับผมขอขายในราคาเพียง 55,000 บาทนะย้ำราคาใหม่หนึ่งครับ 55,000 บาทนะ คันนี้ขายสุดตรงเดียวนะครับวงเล็บขายตามสภาพนะราคาคุยได้นะราคาต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับผมนะเพราะเป็นรถเทิร์นเข้ามานะเพราะว่าภาษีอะไรเนี่ย มันก็ขาดโตผมก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะแล้วก็คันนี้นะครับซื้อไปมีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนทันทีแล้วนะบอกเลยว่าใครซื้อไปเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยโคตรคุ้มนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มเลยนะอ่ะเดี๋ยวพาเอฟท่านไปทดสอบการขับขี่ก่อนนะครับว่ารถคันนี้จะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับผม
ตอนนี้ผมบอกแล้วว่าผมอยู่ที่ภายในของเขาแล้วแต่บอกแล้วว่าผมชอบแอร์มากเลยครับเนี่ยแอร์เย็นจริงนะแอร์เย็นจริงจับใจมากเลยนะนี่ครับ นี่ภายในสวยๆอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบการขับขี่กันบ้างครับว่าเป็นยังไงเนี่ยคลัตช์เหยียบนุ่มเหยียบม่อนนะครับนะนี่ครับ คลัตช์เหยียบนุ่มเหยียบม่อนอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง โอเคครับผม ค่อยออกตัวครับ โอเคเกียร์สองครับนี่เกียร์เขาเป็นล็อกเป็นล็อกนะ เกียร์สองแล้ว สาม เกียร์สามแล้ว ช่วงล่างอาจจะบอกว่าตามสภาพก็จะแกว่งไปแกว่งมาหน่อยแล้วนะช่วงล่างมันบุเที่ยงไปได้ครับผมไม่มีน้องเลย <laughs> บอกตรงๆเลยแหละครับบอกตรงๆแล้วว่าช่วงล่างอาจจะไม่เที่ยงเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ต้องตั้งศูนย์หน่อยนะครับเนี่ยอาจจะเจอไปเจอมาหน่อยครับเกียร์สี่ครับ นี่ ในคันนี้ผมคงขับไม่เร็วนะเดี๋ยวบอกแล้วว่าช่วงล่างคือตามสภาพตามราคานะ ถ้าปล่อยขับก็ขับได้นะแต่ต้องจับสองมือเรานะ ก็เข้าเกียร์สี่เอาเกียร์ห้าหน่อย เนี่ยเกียร์ห้าก็ยังแรงนะครับเครื่องแอร์เย็นเพียงเพราะ มาได้ที่แอร์นี่แหละนะคันนี้ได้แค่แอร์คุณก็คุ้มแล้วนะครับนะเนี่ย ดูครับเครื่องโอ้โห อัตราลงอัตราเร่งเนี่ยยังปื๊ดป๊าดอยู่เลยนะ ถึงหน้าร้านผมพอดีครับผมถึงร้านผมพอดี ร้านผมก็ประมาณนี้นะครับ ถึงหน้าร้านผมแล้วนะจ๊ะ เบรกหน่อยเบรกหน่อยจึ๊กจึ๊ก นะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยครับ ถึงหน้าร้านหมดแล้วนะครับฝากร้านไว้หนึ่งครับ ร้านเก่งรถบ้านเรานะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะครับนะท่านสามารถชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map เลยนะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านติดกับถนนใหญ่เลยถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนชยางกูล นะครับแวะมาดูกันได้ครับไทยบิวบริเวณแถวนี้แวะมาดูกันได้รถยนต์มือสองเรามีหลายรุ่นให้เลือกมีทั้งเก่าและใหม่นะนี่ก็เก่าแล้วนะครับถ้านายสนใจถ้าชอบการรีวิวนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวนะเพื่อเจอภาคคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอบคุณ FC มากครับที่เราชมมาฟังจนจบครับขอบคุณครับเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไปละขอบคุณค่ำละไปหากินข้าวกินน้ำกันละครับผมครับขอบคุณครับผม